นี่สุดยอดนะครับดูมาเรียกว่านี่กัปตันทีมครับ17ยิงเลยลูกนี้ไปผู้รักษาประตูเอาละครับเริ่มแล้วลูกนี้มาไงแทงไปจักรยานน้อยเรายิงทันทีโอ้โห
มาใน
สมราคาสมคู่ชิงครับ เล่นทันทีจักรยานน้อยเราจักรยานน้อยเราลอกไปเองคนเดียวคนเดียวจักรยานน้อยเราไปเองไปคนเดียวโอ้โหลูกนี้จีไปเพื่อนลูกนี้มาไงผู้รักษาประตูโอ้โห
แทง
เอา18เราเอาไปแล้วลูกนี้หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วคนเดียวคนเดียวคนเดียวยิงทันทีโอ้โห แม่ผู้รักษาประตูล้มไปอีกทางหนึ่งก็ยิงไปอีกทางหนึ่งครับแต่มันไม่เข้ากรอบครับโอ้ยไปแล้วผ่านไปแล้วประตูลูกนี้มา ยิงทันทีโอ้ยชนเสายิงทันทีโอ้ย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  มามันเข้ายากแท้ ออกมายิงอีกทีหนึ่งเอาบอลลงเองมาดูครับต้นสำสา ยิงทันทีเอาติดกำแพงยิงอีกทีหนึ่งไปทีหนึ่งยิงอีกทีหนึ่งโอ้โห ก็ เอาละครับศิลวิทย์ตอนนี้ต้องเริ่มลุยแล้วครับ18รอบพ่วงของเรายิงติดบล็อกออกมาเข้ามาในดึงกระชากไปแล้วลูกนี้มาไงยิงให้เพื่อนให้เพื่อน
ครับ
ยิงทันทีโอ้โห ก็
ขานี่
หมายเลข4ศิลวิทย์ก็หมายเลข4แล้วจักรยานหน่อยก็เห็นดีเถอะวะ เอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วต้นน้ำสาเป็นฝ่ายเล่นจตุภูมิยิงทันทีผู้รักษาประตูบอกสบายมาก ฝ่ายใหม่ดึงมานี่ครับรถจักรยานน้อยเราเอาไปใหม่ จตุภูมิดึงไปยังยิงจิ้มผู้รักษาประตู พลิกจะไปหมดแม่หนึ่งรอหนึ่งโอ้โหครับแม่สุดยอดจริงๆให้คนเดียวให้เพื่อนลูกนี้หลุดแล้วลูกนี้ยิงมาจิ้มจิ้มโดนมาลูกนี้ไปไล่บอลไปเอกมงคลเอกมงคลไปคนเดียวต้นสำสาต้นสายิงทันทีโอ้โหไปดีเหลือเกินครับไปใหม่ดึงขัดตัดเข้าในตัดเข้าในให้เพื่อนริมเส้นลูกนี้ไปเฮ้ยโอ้โห จะกิน เข้ามา นี่มันยิงโอ้โห ยิงโอ้โหบอลแม่เสียดายเด้อ ได้ส่ง ออกบอลมาศิลวิทย์กระชากไป เอาเข้ากลางยิง โอ้โห โก้โก้โก้ โธ่ จักรยานน้อยครับวันนี้ สุดยอดครับ ให้คนเดียวให้เพื่อนกระชากบอลเกี่ยวบอลลงตัดเข้าในตัดเข้าในลูกนี้มาไงยิงทันทีโอ้ ยเสียดายเลยปวดผ่านมาให้เพื่อนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยิงทันทีโอ้ย หมดเวลา ผลปรากฏว่าทีม ศิรวิทย์นะครับก็สามารถเอาชนะทีมต้นสำสาไปด้วยสกอร์2-1